ข่าวดีของคุณในวันนี้คืออะไรนะคะ ไพ่ใบแรกคือ10เหรียญ ใบที่2 3ไม้เท้านะคะ ใบที่3นะคะ ควีนดาบ ใบที่4นะคะ 8ดาบ แปลว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีปัญหาให้ขุ่นเคืองใจ มีปัญหาไม่สบายใจ มีปัญหาทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของสุขภาพ หรือแม้แต่เรื่องของการเงินนะคะ แต่ข่าวดีของคุณในวันนี้นะคะ หรือช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่คุณหนักอกหนักใจนะคะ หาทางออกไม่ได้ คุณจะคลี่คลายนะคะ คุณจะใจเย็นขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเป็นคนที่ใจร้อน หรืออารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ แต่ตอนนี้คุณจะผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านั้น จิตใจคุณจะเข้มแข็งขึ้น คุณจะมีวิธีในการแก้ไขปัญหานะคะ ที่ดีขึ้นจะมีทางออก หรือมีคนนะคะช่วยคุณนะคะ อาจจะมีตัวช่วยเข้ามาที่ทำให้คุณผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ย คุณอาจจะเจอยาดี เจอหมอดีนะคะ แล้วก็สุขภาพก็จะดีขึ้น ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะปรับความเข้าใจได้ ใจเย็นลงคุยกันรู้เรื่อง แต่อยากให้เราอยากให้คุณระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะ ไม่ว่าปัญหาอะไรเกิดเข้ามาก็ตามเนี่ย คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ใช้สติอย่าใช้อารมณ์ แล้วคุณจะผ่านไปได้ จะมีข่าวดีทางไกล ข่าวดีทางออนไลน์ ค้าขายนะคะ ก็จะมาจากออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็มีโอกาสจะกลับเข้ามา มีเกณฑ์การเดินทางไกล ใครจะเรียนต่อต่างประเทศ หรือสอบแข่งขัน มีสิทธิ์จะสอบผ่าน มีสิทธิ์จะได้ข่าวดีนะคะ มีเกณฑ์จะได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วย รวมถึงการเงินนะคะที่เราเห็น การเงินของคุณมีโอกาสที่จะดีขึ้น จะมีเงินเข้ามาเยอะพอสมควรเลยอะค่ะ เยอะที่ทำให้คุณยิ้มได้ เยอะที่ทำให้คุณมีความสุข การเงินที่เคยติดขัดนะคะจะดีขึ้น รู้สึกว่าคุณจะมีเงินเข้ามาหลายทางมากๆ และเงินตรงนี้ค่ะจะสามารถช่วยให้คุณน่ะผ่านพ้นปัญหาวิกฤต ตอนนี้ได้ด้วยนะคะ ถือว่าจะมีโชคจากทางการเงินนะคะ โชคจากทางไกลนะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะ เลขนำโชคของคุณจะเป็น 10 นะคะ 3 นะคะ แล้วก็ 8 นะคะ สีนำโชคของคุณนะคะ ให้ใช้สีขาว สีครีม สีทองนะคะ สีเหลืองจะเป็นการเสริมดวงของคุณนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ ยารักษาโรคนะคะ ทำบุญกับผู้ป่วยนะคะ ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ จะช่วยเสริมดวงให้คุณดีมากขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักสอบถามได้นะคะ วันนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้คุณสมหวังมีความสุขนะคะ